อลังการงานหอยมาก นี่ตรงนี้ไข่เหลืองๆนะทุกคน แซ่บนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุกกับบละคือเก่าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุกกับบละได้หอยปังมาแล้วค่ะพี่น้อง หอยปังมาแล้วเด้อ มาอีกแล้ว มามาค่ะพี่น้องคะ แกะหอยปังนำกันเด้อ เมนูมักเฮาสองคนค่ะพี่น้องคะ ไผมักคือกันแน่นอน
ออกไหม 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 อีกนิดนึง
เฮ้ย เกือบ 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 มา มาค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางบนนี้ก่อน จกเอาดากเพิ่นอีกอยู่
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง
อ้าว
ได้ไหม
เดี๋ยวขึ้นไป สุดยอด เดี๋ยว มีเปลือก
เปลือกติดบ่
ต้องระวัง
อุ้ย สุดท้ายก็ได้ไข่นะคะ ตื่นเต้นกว่าพี่ละอีก สดเลยค่ะ คำนี้ เอาเยอะๆ เปลือกบาดปากนะ
มาครับ
ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง
อืม
นี่ละ ตัวนี้บ่ออก อุ๊ย
สู้ๆ
เอาบ่ได้อีกแล้ว <laughs> มา มาค่ะพี่น้อง
มาเลยออกมา
จ้ำแจ่ว แจ่วส้มๆ แซ่บคักพี่น้องคะ ตัวเมื่อกี้เธอแกะออกไหม
อืม
โอ้โห พี่น้องตุกได้แล้วตุกได้แล้ว ตัวใหญ่ๆไม่ไข่น้ำค่ะนี่แบบนี้ ได้กับเขาเถอะ
ได้เหมือนกัน
อืม
น่ากินมากครับเนี่ยมาครับ
ผักกระถิน เธอมีไม้แข็งๆไหม ได้แล้วเอาไว้ข้างบน บาย เบยเบยเบย ตัวใหญ่มากดูสิ ได้ละ เลย จบก่อน
ลัดคิว อ้าว
ไม่ได้บ่ แม่คอยทุบอยากกินทีหลังก็ได้
ผิดเหลี่ยม ผิดนิ้วก็มาวันนี้
ต้องเอามาแข็งๆอันนี้ใหม่มันอ่อนโผดพี่น้องงัดไปอยากขึ้น หอยกรอบดีแห้ง หวานนำ
สดเลยครับนี้
บางทีก็อยากได้ ขอแกะ โอ้บ่ได้ <laughs> น้ำสาดไปทั้งหนาเลย ตัวใหญ่มาก โอ้ยตัวนี้เบิ้งพี่น้อง อลังการงานสร้าง อลังการงานหอยมากนี่ตรงนี้ไข่เหลืองๆนะทุกคน แซ่บนะคะ ขอก่อนเด้อ บาด เบิดเบิดบ่นี่ บ่เบิดก็ต้องเบิด <laughs> บ่เบิดก็เอาออกก็ได้ <laughs> มาค่ะ อันนี้โตเสีย ตัวแกะกินบ่
เออ
<laughs> ตกใจเบิดนึกว่าอันมันมีโตมาวางไว้ทางหน้า
เหลืออีกตัวหนึ่ง อันนี้หมดแล้วนะ
อุ้ยอิ่ม แน่นตึกเลย
นี่
เบิ่งไข่เหลืองๆเพิ่นไหม มาค่ะพี่น้องค่ะ พอแล้วค่ะพี่น้องคะอิ่มแห้งแน่นตึกเลยค่ะเห็นสำนีบ่แม่นน้อยๆด้วยค่ะพี่น้องเพราะโตเพิ่นใหญ่นะพี่น้องคะแล้วก็อิ่มแน่นอนกินแล้วอุ่นแล้วอิ่มค่ะเอาละค่ะถ้าไผมักเมนูนี้มักเมนูหอยปังคือตุกกะบะละเนาะเป็นเมนูที่เฮาสองคนมักแห้งค่ะพี่น้องคะอันดับหนึ่งเลยได้ในบรรดาเมนูที่มักนี่จังได้ก็ฝากให้พี่น้องเขามารับชมคลิปให้เฮาสองคนเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮานำเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แมนครับ สวัสดีครับ